ค่ะสวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านเด็กๆทุกคนนะคะเด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ ของ เดือนเดือนใหม่แล้วนะคะเดือนใหม่แล้วเดือนกันยายน
ไม่อยากไว้หัวมันเจ็บ
ห้าร้อยหกสิบสี่นะคะเราเรียนหน่วย สิ่งแวดล้อมนะคะวันนี้เราเรียนเรื่อง
มือมันเจ็บ
ประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมเขาบอกว่าประโยชน์ของสิ่งแวดล้อม
ไปไหน ยนต์
สิ่งแวดล้อมต่างๆเป็นการพึ่งพาอาศัยระหว่างป่าไม้กับ
คุณครูเร็วๆนั่งลงนั่งลง
ต้นไม้ให้ความร่มรื่นและทำให้อากาศบริสุทธิ์เรานะคะประโยชน์ของ
นั่งเรียนดีๆลูก
แม่คะหนูอยากกินข้าวแล้ว
สิ่งแวดล้อม ก็บอกว่า ให้เด็กๆระบายสีลงไปในวงกลมเล็กๆ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ของภาพที่มีประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมได้นะคะเอาเราก็ระบายสีลงไปเลย
ไป ต้นไม้เยอะๆเลย นั่นไงต้นไม้
จะได้ทำ
อะไรก็ได้นะคะเด็กๆตามใจเด็กๆเลย
สีแดง
เออน้ำ
ค่ะ
เอามาดูภาพต่อไปนะคะภาพต่อไปเป็นภาพป่าไม้และเป็น
กินไข่ดาว ไข่
อ่าภาพอ่าน้ำตกใช่ไหมคะ
น้ำตกค่ะ
น้ำตกไหม
ค่ะ
ภาพนี้เด็กๆคิดว่า
อันนี้คือ
เป็นภาพรับประโยชน์ด้วยการ เป็นแหล่งที่พัก เป็นแหล่งที่ท่องเที่ยวใช่ไหมคะพักผ่อนหย่อนใจ
และอีกอย่าง
แหล่งท่องเที่ยว
เที่ยว
อีกอย่างนะคะเด็กๆภาพนี้ก็เป็นธรรมชาติที่ได้ประโยชน์จากธรรมชาติเด็กๆเห็นต้นไม้ไหมคะ
ตก
ต้นไม้เขาก็ดูดน้ำจากลำธารตรงนี้ ต้นไม้
ได้เหมือนกันคนก็ได้พักผ่อนนะคะไปเจอสถานที่แบบนี้คนก็ชอบไปเที่ยวกันภาพนี้นะคะ
เด็กๆสังเกตที่ตรงนี้ค่ะเด็กๆสังเกตที่บริเวณที่คุณครูวงกลมไว้ก็คือถุงขยะที่คนที่มนุษย์ของเราเอามาทิ้ง
ถุงขยะ
ไป
ไว้
ดีไหมน้ำนั่ง
มนุษย์เข้าไป
ต่อ
เข้าไปแล้วก็ทิ้งขยะไว้
ใช่
ไม่เก็บนะคะ
แบบนี้ดีไหมลูกแบบนี้ไหมคะทิ้งขยะแบบนี้ดีไหม
อ่าน้อง ไปใส่ตู้เย็น
เด็กๆคิดว่าดีไหมคะ มีคนก็ไปเที่ยวในป่าในสวนสาธารณะหรือในที่ แหล่งท่องเที่ยวแล้วทิ้งขยะแบบนี้ดีไหมคะ
ไม่ดีค่ะ
ไม่ดีทำให้ นะคะ เด็กๆคิดว่าภาพนี้
อ่ะดูคุณ
ได้กับคุณ
นี่นี่
เอาไหมลูกดีไหม
ช่วยคุณครูหน่อยแล้วดีไหมดีลูกดีไม่ด
เอาไหมข้อนี้เอาไหม
ี
ดีครับ
ดีไหมคะ
ดีครับอ่ะขอบคุณมากค่ะ
โอ้ย ขอบคุณที่ช่วยคุณครูค่ะคุณครูจะได้ระบายสี
อ่าวงกลมเลยระบายสีสวยเลย
ทำได้
ใช้
สี
ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อมคือ
อะไร ได้
ไปหาอาหารกินนะคะ
จะตั้ง แล้ว
ใครเสร็จ
ที่หาอาหาร
เขียนชื่อ
มีใครเสร็จหรือยังคะ
เขียนชื่อเองเหรอ
มิกเซอร์เสร็จแล้ว
แล้วระบายสีได้เลยนะ
แล้วสองมิกเซอร์สีอะไรลูก แล้วสองมิกเซอร์สีอะไรเอ่ย
ทำไม
สวยมากเลยค่ะ
เป็น
อันนี้เด็กๆระบายสีเองได้เนาะ
แล้วคุณครูไม่ระบายให้ดูนะ
เรา เราไปดูภาพชิ้นงานภาพต่อไปเลยนะคะ กระต่ายเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือมนุษย์สร้างขึ้น
แล้วก็ไปอื่น
กระต่ายเกิดขึ้นเอง
เกิดขึ้นเองจากธรรมชาติ
ธรรมชาติมาดูมาดู
เดียว
คำตอบ กระต่ายมาค่ะ
ตรงนี้ ทุกทุกทุก
เย้